รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้พระอาจารย์ ได้มาแนะนำแบ่งปันกับความคิดของคนรุ่นใหม่ ต้องคิดอย่างสร้างสรรค์กับชีวิต นั่นคือต้องฝึกจิตให้ประคองด้วยสติ ซึ่งแปลว่าความเลือกได้ก่อนคิดก่อนพูดและก่อน ทำวันนี้ก็หมดเวลานะครับ ที่ได้ร่วมแบ่งปันให้หัวใจเราเบิกบานด้วยธรรมะ อย่าลืมนะครับ ควบคุมอารมณ์ได้ เราจะเบิกบานใจให้กับโลกนี้ทั้งใบ บนโลกใบนี้ บางอย่าง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เรา ทำ ขอให้ทุกรูปเบิกบานในความดีกับธรรมะในช่วงเช้านี้ ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้พระอาจารย์ได้มาร่วมแบ่งปันให้กับสามเณรรากแก้ว เพื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประคองสติของตัวเอง โดยการฝึกให้สามเณรนั้น มีส่วนร่วมในความคิดก่อน เพราะว่าในเด็กยุคสมัยนี้ อยู่แต่กับกระแสโลก จนทำให้ใจของเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ห่างจากกระแสธรรม การจะแบ่งปัน ร่วมกับสามเณร ในยุคสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเด็กยุคสมัยนี้ไม่ต้องการ ที่จะฟัง แต่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม นั้นก็คือในการทำกิจกรรม จะสังเกตเห็นว่าพระอาจารย์ใช้อุปกรณ์ในการแบ่งปันเติมเต็มกับเชือก เชือกนี้มันจะมีปม มันถึงจะเป็นเส้นใหญ่ได้ แต่ทำยังไงสามเณรถึงจะแก้เชือกได้ ทำยังสามเณรทำยังไงถึงจะแก้เชือกที่เป็นปมอ่ะให้มันคิดสร้างสรรค์กับชีวิต ด้วยการทำเป็นหัวใจ แล้วก็ถามว่าหัวใจนี้สองดวงนี้ หากจะเป็นหัวใจใครสักคนคนเป็นใครสามเณรตอบได้น่ารักมาก ก็คือพ่อกับแม่ ทุกวันนี้คนรักพ่อแม่มีแต่คำพูด แต่การทำกับตรงกันข้าม อย่าลืมนะว่าพ่อแม่คือคนแรกที่รักเรา แต่อย่าเป็นคนสุดท้ายที่เราจะรัก นี่คือเอาเชือก เพื่อให้สามเณรได้รู้ว่า ปมปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหากับปัญญา สุดท้ายแก้ด้วยปัญญา ปัญหาย่อมพ่ายแพ้แก่ปัญญา นี่คือเชือกให้คิดสร้างสรรค์กับชีวิต อันที่สองที่แบ่งปันสามเณรก็คือรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง เพราะอิทธิพลบทบาทของเกมของสื่อออนไลน์ ของโซเชียลมีอิทธิพลมากๆกับเด็กยุคสมัยนี้หรือแม้กระทั่งคนทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไง ให้อุปกรณ์ที่ว่านั้นมันมารับใช้เราอย่างผู้รู้เท่าทันก็คือมีปัญญา จึงมีเงื่อนไขให้สามเณรรู้ว่า จะเลื่อนรถ จะต้องไม่โมโหนะ แต่สามเณรนั้น ต้องซื่อตรงด้วยด้วยการไม่ยกรถห้ามอารมณ์ตัวเองได้ คนที่ฆ่าอารมณ์คือความโกรธตัวเองได้คนนั้นจะอยู่อย่างสบายทุกคนทุกวันนี้เป็นมะเร็งอารมณ์เยอะ จึงอยากแนะนำแบ่งปันให้สามเณรนั้นรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองโดยที่สามเณรอาจจะไม่รู้ตัวแต่น่าชื่นชมสามเณรหลายรูปนะดังที่ปรากฏในภาพว่าเออเราทำได้เราอยากช่วยเหลือแบ่งปัน ก็ไปช่วยเหลือว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะมันเป็นภาพที่งดงาม โลกใบนี้ถ้าเรารู้จักให้จากหัวใจของคนที่ รู้ตื่นและเบิกบานเชื่อในว่าโลกจะน่าอยู่เยอะ โลกจะน่าอยู่และก็ยิ้ม ถึงแม้ว่าโลกจะป่วยแต่เรามีหัวใจในการช่วยเหลือแบ่งปัน ความสุขที่เกิดจากการให้ มันยิ่งใหญ่กว่าใจที่เกิดจากการรับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านลองทำดูนะ พ่อแม่ให้ความเอื้ออาทรต่อลูกช่วยเหลือและแบ่งปันอย่างคนมีปัญญารักลูกอย่างคนมีความรู้และมีปัญญาเชื่อแน่ว่าครอบครัวเราจะอยู่เย็นไม่มีความสุขได้ สิ่งเล็กๆที่เห็นสามเณรนั้นแบ่งปันช่วยเหลือเติมเต็ม มันสะท้อนให้เราตัวเห็นว่าเออ เราจะเก่งเพียงคนเดียวไม่ได้ เราจะรู้เก่งคนเดียวไม่ได้โลกใบนี้ต้องการช่วยเหลือ และก็เติมเต็มให้แก่กันและกันได้เหมือนกับภาพที่สามเณรได้ช่วยเหลือในการเลื่อนรถอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นมือสิบนิ้ว จะน่าอยู่ จะงดงาม เพราะประสานกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว ครอบครัวสำคัญพ่อแม่และลูก จากเอาหัวใจที่มีรักและปัญญาและพันผูก จึงขอให้ทุกคนนั้นเบิกบานในธรรมกับการที่เรียนรู้ไปพร้อมกับสามเณรในช่วงเช้านี้ขอเจริญพร
กราบอนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ ที่ได้ช่วยชี้ทางสว่าง ให้จิตใจของพวกเราพองโตไปด้วยสติในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความน่ารักของน้องๆสามเณรรากแก้วศาสนทายาทในวันนี้ น้องๆจะได้รับประสบการณ์ทั้งจากพระอาจารย์และเพื่อนๆ ได้เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ตนเอง รู้จักพัฒนาตน แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด สมดั่งพุทธภาษิตที่ว่า อัจฉสุวติ ปุริโสสะ ทัตทังนาวัปชติโอวัชชะ มาโนกัมปติ เสยยโส อติมัญญติ คนที่ไม่รู้จักประโยชน์ตนว่า อะไรควรทำในวันนี้ อะไรควรทำในวันพรุ่งนี้ ใครตักเตือนก็โกรธ เย่อหยิ่ง ถือดีว่าฉันเก่ง ฉันดี คนอย่างนี้เป็นที่ชอบใจของกาลกินี แล้วในวันพรุ่งนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวอะไรต่อไปนั้น อย่าลืมติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ผมนายสุทธาขันตยาภรณ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ วันนี้นะครับเราก็จะอยู่ในรายการรากแก้วศาสนทายาทครับ วันนี้เราอยู่กับพระอาจารย์มหาธนเดชธรรมปัญโยครับ
ครับ
จำวัดอยู่ที่วัดสะเกศครับ
ครับ
ผมจะมาถามข้อสงสัยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาครับ อ่ะ เรามาอย่างแรกนะครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ในแง่ดีและแง่เสียมีอะไรบ้างครับ
หนูสังเกตไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณูปการเป็นอันมากเนี่ย ก็ย่อมจะมีโทษ ไม่แพ้กันเลย สังเกตไหม
สังเกตครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีด้านดีและด้านเสียเสมอ และในเทคโนโลยีก็เช่นกัน ถ้าในแง่ดีนะ สำหรับพระอาจารย์นะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารข้อมูลข่าวสาร หรือการเผยแผ่ของพระก็แล้วแต่ละ จะรวดเร็วมาก เวลาหนูทุกข์ใจอยากจะฟังธรรมะบทไหนหรืออยากจะสวดมนต์หนูหาได้ในไหน
หาได้ในในวัดครับ
หาได้ในวัดแล้วถ้าอยู่ในอยู่ในอินเทอร์เน็ตน่ะจะพิมพ์เข้าไปใน หาในไหน
หาใน Google ครับ
หาใน Google แล้วเราก็สามารถเจอได้ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ในแง่ดีเลยในแง่ดีหรือแม้แต่การขับเคลื่อนงานเผยแผ่ของพระอาจารย์ก็เช่นกันทุกวันนี้นี่ที่พระอาจารย์สามารถขับเคลื่อนงานการเผยแผ่การทำงานสอนเด็กยังไงก็แล้วแต่ ก็ใช้สื่อก็มีเด็กและเยาวชนสนใจ ให้ความสนใจกันเยอะ อันนี้ในแง่ดีเลยหรือแม้แต่ข้อมูลเมื่อก่อน
ครับ
ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นข้อมูลต้นน้ำหรือเป็นข้อมูลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะมีข้อมูลอยู่ด้านเดียว หรือแม้แต่ว่า ได้ยินเขาเล่าว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลมาจากหลายด้านมากแล้วเราสามารถที่จะพินิจพิเคราะห์ในการที่จะ เ, เสพ ข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็กลั่นกรองสามารถที่จะ นำชีวิตของเราเนี่ยไปถูกทิศถูกทางได้แต่ต้องมีสตินะ และในแง่เสียเนี่ยหนูว่ามีมีเยอะไหม
มีเยอะครับ
มีเยอะ แล้วในดีก็มี
หลาย
มีร้ายมีเสียอยู่ในนั้น
ครับ
แล้วอะไรบ้างที่ไม่ดีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะไหม
สื่อสื่อครับ
สื่ออะไรบ้างเอา
สื่อลามกครับ
<laughs> สื่อลามกอะไรอีก
แล้วก็ แล้วก็สิ่งเสพติดครับ
สิ่งเสพติดก็เยอะและที่สำคัญสำคัญที่เป็นปัญหากับเยาวชนทุกวันนี้คือ
เกมครับ เกมครับ
เกมนั่น เกม หรือที่เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกวันนี้คือเรื่องอะไร
<laughs> เรื่องเกมครับ
เรื่องเกมแล้วเราติดไหม
ติดครับ
ติดแล้วเป็นปัญหาไหม
เป็นครับ
แล้วชีวิตเวลาที่ติดเกมงอมแงมเล่น ไม่รู้วันรู้คืนเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
เกิดความความไม่เป็นอยู่ของชีวิตครับ
ความไม่เป็นอยู่ของชีวิตพระอาจารย์ถามพระอาจารย์และพระอาจารย์ถามคืนหนูก็แล้วกัน
ครับครับ
ใน เรื่องร้ายๆที่เราติดเกมเนี่ยแล้วมันเกิดเกิดความ ความทุกข์ในชีวิตเนี่ยมันเรื่องอะไรเล่าเหตุการณ์ที่ตอนติดเกมหนักๆแล้วมีปัญหาที่บ้านให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็คือถ้าสมมติว่าผมกำลังเล่นต่อเนื่องอยู่ถ้าสมมติมีคนมากวนครับผมก็จะแบบตะโกนครับ
เออ เราตะโกนเลย
ใช่ครับ
เออแสดงว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเกมเนี่ยมันทำให้คนเกลี้ยกล่อมปกติเราเป็นแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
ถ้าไม่เล่นเกมเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลยพอเล่นเกมผีศาจเข้าสิงทันที
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วที่มันแย่ที่สุดในชีวิตตลอดชีวิต ในการเล่นเกมที่ผ่านมาเนี่ย ที่มันเกิดเหตุการณ์แย่ที่สุดเนี่ยคือเรื่องอะไรเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย
ที่แบบผมถึงขั้นแบบ ทำลายข้าวของครับ
ทำร้ายข้าวของเลยเหรอ
ใช่ครับต่อยกำแพงครับต่อย
ให้ ต่อยกำแพงถามจริงๆแต่มันรู้สึกนึกคิดยังไงทำไมมันถึงอารมณ์เกรี้ยวกราดถึงขนาดนั้น
เพราะว่าเพราะว่าช่วงเวลานั้นมันคุมไม่ได้ครับมันแบบ มันกำลังใจจดจ่ออยู่ครับ
อ๋อ
จดจ่ออยู่กับเกมครับ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นใดนะแค่คำว่าเด็กติดเกมอย่าว่าแต่เด็กเนี่ยผู้ใหญ่บางคนก็ติดเหมือนกันนะลูก
ครับ
เออจนไม่เป็น ทำการทำงานเสียหายชีวิตครอบครัวการงานอะไรก็เยอะแยะถ้าใช้แบบไม่มีสติปัญญาถ้าใช้แบบไม่สามารถควบคุมได้ถ้าใช้แบบไม่มีวินัยเนี่ย เกิดผลเสียกับชีวิตนี่มากมายเลยนะลูก
ครับ
นะ หนูก็ประสบพบเจอมาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออ นี่แหละที่เป็นผลผลผลเสียถ้าเราใช้โดยที่ไม่มี ระเบียบวินัยในตัวเองเนี่ยมันจะเกิดผลเสียมากพระอาจารย์ว่า อืม
ครับ
เดี๋ยวสงสัยอะไรอีก
แล้วเด็กแล้วเด็กๆหรือเยาวชนอย่างผมควรปรับตัวอะไรกับโควิด สิบเก้า ครับ และมีวิธีการรับมืออย่างไรครับ
แล้ว หนู เผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทุกๆวันหนูหนูปรับตัวกับ กับชีวิตยังไงในชีวิตเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวพระอาจารย์ถามถามก่อน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนยังไง
ชีวิตประจำวันกลายเป็นทุกคนใส่แมสครับ
ใส่แมสแล้วเรียนหนังสือ
เรียนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์ เอ่อแล้วมีอะไรเปลี่ยนไปอีก
แล้วแล้ว
ในแง่ของการดำเนินชีวิตก็ใช้ระแวดระระแวดระวังมากขึ้น
ครับ
เราควรปรับตัวอย่างไรใน สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
นอกจากนั้นก็ขยะภายในคือขี้เกียจ นะขี้น้อยใจขี้โมโห นะขี้หลงขี้ลืมนะขี้อิจฉาอันนี้คือขยะภายในที่น้องๆเณรจะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกคัดแยกนะขี้เกียจก็เอาออกด้วยวิริยะคือความเพียรขี้โมโหขี้น้อยใจออกด้วยขันติเมตตานะขี้อิจฉาออกด้วย มุทิตาพรหมวิหารขี้หลงขี้ลืมเอาออกด้วยการฝึกเจริญสตินะขี้เหนียวออกด้วยการให้ทานอันนี้ก็คือขยะภายในที่น้องๆเณรจะได้ฝึกนำออกนะเรียกว่าเคลียร์ขยะภายนอกแล้วก็เคลียร์ขยะภายในจริงๆแล้วทางวัดก็ได้ทำเองโดยเฉพาะพระเณรก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปีสี่แปด พอหลังจากนั้นทำเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คน โน้นเห็นก็อยากจะมาศึกษาทำยังไงก็จริงๆทางวัดเนี่ยกวาดเช้ากวาดเย็นกวาดเสร็จแล้วก็เอา โดยมากกิ่งไม้ใบไม้เศษอาหารไปทำปุ๋ยช่วงแรกๆต่อมาก็มีพลาสติกพอมีพลาสติกแล้วช่วงแรกก็ยังเผาทิ้งอยู่ต่อมาก็หาเครื่องนึ่งทำน้ำมันเพื่อให้พลาสติกมีประโยชน์ก็เอาถุงแกงเนี่ยไปนึ่งทำน้ำมันก็พอทำได้ แต่หลังจากนั้นขวดล่ะขวดก็เลยหาทางออกพอดีมีมูลนิธิชัยพัฒนาเข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็หาสปอนเซอร์คือ จี ซี เข้ามาช่วยก็ได้การสนับสนุนจากภาคเอกชนทางวัดก็เลยทำเป็นรูปร่างขึ้นมาเพื่อให้ วัดต่างๆโรงเรียนต่างๆหน่วยงานองค์กรต่างๆเข้ามาเรียนรู้โดยอาศัยวัดเป็นศูนย์กลางนะอาศัยวัดจากแดงเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นก็มีการทำเป็นรูปร่างขึ้นมาชัดเจนคือทางวัดก็ทำอยู่แล้วเป็นปกติพอมีโครงการมีงบสนับสนุนก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนขึ้นและที่สำคัญก็คือในเรื่องของ การอบรมการคัดแยกซึ่งทางวัดก็ได้นำเอามาจากพระไตรปิฎกแล้วก็นำมาจากของญี่ปุ่นบ้างของไต้หวันบ้างของต่างประเทศที่มีอยู่บ้างเอาหลายๆศาสตร์มาผสมผสานกัน จะเป็นพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์พระราชาหรือเป็นวิทยาศาสตร์เอาศาสตร์เหล่านั้นทั้งหมดมาผสมผสานเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้เกิดประโยชน์สูงสุดในการคัดแยกขยะเจริญพร ประโยชน์ที่น้องเณรจะได้ในวันนี้เณรก็จะเห็นโทษของการทิ้งขยะเช่นทิ้งขยะนะเราคิดว่าทิ้งลงถัง
ทั้งนั้นในยุโรป
ครับ
แล้วเขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่า
ครับ
นี่คือคนที่เขา จะ เอามาเป็นแม่ของลูก
ครับผม
พอผลิตแม่ของลูก
อือฮึ
พอผลิตลูกออกมาแล้วท่านทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
รูปหล่อ
ไม่ อ้าว ทั้งสอทั้งหล่อทั้งสวยทั้งงามครับ
รูปงามเป็นนางงาม นางสาวไทยนางงามจักรวาลเป็นนักร้องนักแสดงลูกครึ่งเต็มไปหมดเลยครับ
นี่แหละคือผลงาน
<laughs> ดังมาก
<chuckles>
บางทีเนี่ยไปประกวดนางสาวไทยนะครับเฮ้ยหน้าตาไม่เป็นไทยเลย
ครับ
ไปประกวดนางงามจักรวาลโอ้ยหน้าตาไม่เป็นนางงามจักรวาลเอ้ยหน้าตานางงามจักรวาลไทย
ครับ ไม่เหมือนไทย
ไม่เหมือนไทยเลยแต่ว่าพูดภาษาคล่อง
อืม ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นนี่ยุคใหม่นะครับคนไทยยุคใหม่ไปดูคนอีสานที่ตัวดำดำ
ครับ ครับ อืม อะฮะ
นะครับแต่พอลูกออกมาเป็นไงครับ
โอ้โฮ สวย หล่อ
โอ้โหสวยหล่อน่ารัก
อืมน่ารักมาก
อ่าเราก็คงจะเห็นอยู่
อืม
อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่กำลัง จะเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
โลกยุคใหม่คนไทยยุคใหม่ กำลังจะเปลี่ยนแปลงว่าต่อไปนี้เรา
ครับ
จะได้เห็นคนไทยหน้าตาเป็นฝรั่ง
ครับ
จะได้เห็นคนไทยหน้าตาลูกครึ่ง
อือฮึ ครับผม
ครึ่ง อ่าญี่ปุ่นก็มีนะ
อะฮะ ใช่
อ่าอย่างณเดชน์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีนะอย่างพระครูนี่ครึ่งอะไรครับ
อ่า ครึ่งลาวครึ่งไทยครับ <chuckles>
<laughs> อ่า
นี่อยากจะบอกท่านทั้งหลายให้ทราบว่า พระไทยของเราได้มาทำงานที่
ท่านคุยกับผมครับท่านหันหน้ามาคุยกับผมอ่าไม่ใช่คุยกับกล้องอืม
ในยุโรปนี่ครับ ครับครับผมก็ว่าอย่างนั้น <laughs> ผมเห็นว่าคนยุโรปนี่
อ่า
เวลาเราไปสถานที่ต่างๆนะเขายกมือไหว้นะเป็นฝรั่ง
อืม
โอ้เขาผมแปลกใจมากเออเขายกมือไหว้เอ๊ะเขารู้ได้ยังไงถามไปถามมาผมไปวัดไทยครับเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ๋ออย่างเช่นวันนี้เรามาที่ลักเซมเบิร์กใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนที่จะมาถึงเบลเยียมเนี่ยก็จะมี
อืม
คนมาพูดคุยแล้วก็มายกมือไหว้มาขอถ่ายรูป
พูดคุยด้วย ครับ ครับ
บอกว่าเขา เขารู้นะ
เขารู้เขารู้ครับ
อ่าเขารู้ว่าคือใครอืม
อืม เมื่อก่อนนี่ไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้
อืม
พอมาครั้งนี้โอ้โหหลายคนมายกมือไหว้ พูดภาษาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> พวกเอ๊ะนึกว่าคนไหนเออ
เข้าไปเที่ยวเมืองไทยเนื่องจากเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ผู้คนก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ครับ อืมครับผม
ฉะนั้น การท่องเที่ยวนี่ทำให้คนทั่วทั้งโลก
ครับผม
เข้าง่ายออกง่ายไปง่ายอยู่ง่ายกินง่าย
อืม ครับ อืม
อาหารถูกอากาศดี
ครับ
เลยรู้จักวัฒนธรรมไทย
ครับ ผมถามเขาว่าทำไมคุณยกมือไหว้เป็นโอ้โหผมไปเมืองไทยไปกับภรรยาผมภรรยาผมเป็นคนไทย เขาสอนให้ผมไหว้พระอย่างนี้พอเห็นพระแล้วนี่นี่คือพระพระต้องยกมือไหว้นมัสการนมัสการ <laughs> เอ๊ะมันเสียงแปลกๆอ๋อหันไปฝรั่งนี่หว่า <laughs> โอ้นมัสการผมก็เลยคุยภาษาไทยกับเขาปรากฏเขาคุยได้นะฮะนี่คือคือพระไทยได้มาเผยแผ่พุทธศาสนาแล้วก็ให้เขารู้วัฒนธรรมไทยอย่างนมัสการพระคุณเจ้าอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคนไทยสอนเขา
อ่า ครับ ครับ ครับ
นั่นก็คือพระธรรมทูตได้มาเผยแผ่พุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ในเมืองต่างๆในยุโรปนี่
ก็ ครับ
ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเลยครับ
ครับก็ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับ
พูดคุยกันยังไม่จบ อยากจะพูดคุยต่อแต่ว่าเนื่องจากเวลาของเรานั้นมีจำกัด อาตมาภาพก็อยากจะ ทำความเข้าใจในช่วงนี้ว่างานพระธรรมทูตนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เป็นงานปลูกรากแก้วพระพุทธศาสนาเป็นงานสร้างวัฒนธรรมประเพณีเป็นงานเพาะเมล็ดพันธุ์ ความเป็นไทยลงในสายเลือดลงในผืนแผ่นดินแห่งนี้จึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ ตระหนักว่าเรา จำเป็นจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วันนี้รายการของเราเวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อนขอเจริญพร
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร